ฮัลโหลโอเคอะสบายดีทุกคนเนาะสบายดีตอนเช้า7จ็มงนาทีเนาะอยู่กันกับไซอิ๋วเนาะหายกันไปหลายมื้อพอสมควรเนาะมื้อนี้กะมีเวลาน้อยเนาะในช่วงเช้าของมื้อนี้ก่อนหนะ้าที่จะไปเหตุเวียกเนาะมื้อนี้กนะน่าจะเข้าเวียกประมาณ10บโมงอ่าซึ่งเฮาก็ต้องเคลียร เอวิติงสิ่งยางเนาะในเรื่องของการเตรียมโต๊ะเนาะอาบน้ําเตรียมเครื่องของก่อนที่จะไปเหตุเวียกเนาะเพราะว่าเราจะต้องได้เดินทางไกลพอสมควรเนาะเกือบประมาณ28กิโลเมตรหรือว่าใช้เวลาถ้าคี่ไวในก็ประมาณ45นาทีนอกจากนี้ไปหาบอนเหตุเวียกอ่าแะนั้นเอาสองสามมนี้ก็มีเวลาด้วยๆช่วงเช้าเนาะหลังจากปืปนนอนอยู่น้อยหนึ่งในการที่จะอาเฮด อ่าอย่างต่างๆเนาอะอนมามัยห้องบอหรือว่าการมานั่งกินกาแฟเบิ้งยูทอบยูทู u เนาะเบิ่งนังฟังเพลงไปอย่างก็แล้วแต่ก็มีเวลาแลน้อยเนาะประมาณสชั่วโมงกะเมื่อนี้ก็ถือโอกาสเนาะมาทักทาย FC ทักทาย ลูกเพจแล้วก็ทาง f c ทาง u t u b e เนี่ยก็แล้วกันเพราะว่าเพจของเฮาหรือว่า่องของเฮาก็ค่อนข้างที่จะเงียบเนาะเงียบอยู่พอสมควรส่วนนี้ก็บอกค่อยมีคอนเทนต์อ่าคอนเทนต์นี่อย่างลงเนาะเล่นเกมกันรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเบื่อแหงเนาะเล่นเกมบางทีเข้าไปก็เจอคนที่แบบ AFK เมาเรียกฮีโร่มากระโลกระลาอ่าและที่น่าไปก็นั่นก็คือการที่เข้าไปแล้วบอกค่อยเจอคนเราอืม บุค่อยเจอคนลาวเลยเนาะไปเจอแต่คนต่างประเทศอย่างกับบุก้เราเาก็บได้อยากจะเล่นส่วนง่ายแล้วอยากเล่นกับคนลาวหลายกว่วเนาะแต่ช่วงนี้กกบ่ฮห้ว่า WiFi มันเป็นอย่างเนาะเข้าไปแล้วก็บ่กค่อยเจอคนลาวเจอแต่อินโดฟิลิปปินอย่างไปแล้วแต่ซึ่งเล่นแล้วก็เล่นบมวนเนาะบไริเยอะแล้วกับ่ไริยงบไริเยอะอย่างแล้วก็ก็เลยบ่ค่อยได้เล่นเนาะเกมดินๆก็จึงเล่นอาจจะเล่นประมาณ2เกม3เกมสูงสุดเนาะแล้วก็พอเท่านั้นแหละเมื่อยไปหาดีนเฮ็ดเนาะ อาจจะห่างหายเนาะจากอาการเล่นเกมไปเนาะแต่ก็มือใดมีเวลาหลายเขาก็จึงเออมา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 ต่อกันมาเล่นเกมอ่ะเนื่องด้วยเวลาของมือนี้เนาะมันกาน้อยเนาะกระสมบกับเวลาที่เขามีเดี๋ยวเขาเช้อวาเรื่องของเวลากันนน้อยนึงกันแล้วกันเนาะเวลาก็คือที่จริง การไปเวียดของเสยูหเนาะเลยการหน้าเวียดฮัน่นเนาะมันจะมีกะเวียดที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกันบางเทือเราก็เข้าเวียดช่วงเช้าอ่าซึ่งอาจจะหมายถึง4ี่โมงเช้าห้าโมงเช้าเนาะแล้วก็มีช่วงกลางกลางเขาเรียกว่าเป็นช่วงโคเวอร์เนาะก็คือเข้า10บโมงก็คือไม่นี่เข้าโคเวอร์นะสิบโมงหาเจ็ดโมงแรงอ่าแล้วมันก็นจะมี PM เนอนตอนแรงฮั่นประมาณ1นึ่งโมงหาสิบโมงกลางคืนอ่สนาสั้นแล้ว ถึงย่งไรก็ตามในช่วงประมาณ3หรือ4อกะที่จริงมันมี4กะเนาะมันจะมีสี่โมงแรงหา1โมงกลางคืนอีกเนาะแต่ว่าเฮาเิ่งตามตัวจริงเนาะบางเท่อบางครั้งในทุกๆช่วงเวลาเนาะบอกว่าจะเป็นตอนเศร้าหรือตอนเศร้าหรืออาไรยังไนะ ตอนเศร้าตอนสวยกลางคืนฮอบเดกเอยียงกันแล้วแต่แต่และ,ะไรเงี้เวลาหรือช่วงเวลาของแต่ละแต่ละกาบีเอียกมันก็นมีข้อดีแล้วก็จุดด้อยที่แตกต่างกันอ่าก็คือเมื่อเนี้ยเห็นบอกเวลาที่เราต้องเข้าเบียกสิบโมงเราก็อาจจะข้อดีคือเรามีเวลาที่จะเฮ็ดเอียงต่างๆถ้าหากว่าเราตื่นเศร้าในช่วงนี้เออเห็นบอกกช่วงนี้แหละประมาณ 6, 7, 8, 8, 9, หกหาเจ็ดหาแปดหาเก้าเราก็ยังมีเวลา 2, 2สองสองชั่วโมงในการที่จะเฮ็ด อ่ะอย่ง niin, กันแล้วแต่ต่างๆเนาะเติมฝันอีย่งกันแล้วแต่ Hong, อุดมัยห้องอยากให้ยังแกอยากจะเห้ดูทงยูทูบอาจจะยังมีเวลาอยู่เนาะกับเป็นช่วงเวลาเวลาบ่ายเส้าที่มันค่อนข้างจะอ่า uh, อ uh, นะ่าเฟรชเนาะอีย่งต่างๆปัญหาอย่างต่งา,าง,งๆในสมองมันก็ยังบูมีหลายแล้วแกอ่าเขาเรียกยังไงอากาศมันก็เย็นดีอ่าอากาศมันก็เย็นดีแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเนาะช่วงนี้ประมาณหกโมงเสาง้าหาเก้าโมงสิบโมงอย่างกันแล้วแต่ในช่วงนี้มันก็โอเค ส่วนบางครัง้งเนาะการเข้ากะเช้า,าก็คือหมายถึงเช้าอีหรีก็คือประมาณ5้าโมงเช้าหรือ4ี่โมงเร้าแหละ ข้อเสียของมันคือการที่เฮาต้องได้ตื่นเศร้าแบบเศร้าแหงเนื่องจากว่าบ้านของเฮานั้นไกลเนาะเฮาไกลจากบนเฮดเวียกหลายฉะนั้นเฮาก็ต้องได้เตรียมตัวตั้งแต่เศร้าอาจจะหมายถึงการที่เฮาต้องตื่นตั้งแต่สามโมงเศร้าเนาะแล้วเคลียทุกสิ่งทุกจางบอว่าจะเป็นในเรื่องของอความยากลับยักนอนีอย่างไงแ,แล้วแต่ที่ว่าเฮาตื่นมาแล้วเฮาคงคิดว่ามันยังบวได้ตื่นนีหลึก็คือมันอาจจะเป็นอาการหลับในอย่างงแล้วแต่เนาะตื่นมาแล้วก็มันก็ยังแบบสลึมสลือตื่นมาแล้วก็ยังสีข ไปโดบคาเฟ่ใส่จักจอกนึงเนาะแล้วก็ล้างหน้าแบบด้วยน้ําเย็นแหงๆแ,แบบสาดไปเต็มหน้าเพื่อให้มันอาการรับไหลตนั้นม,มันตื่นตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะพร้อมไปเฮ็ดเวียกเนาะแต่ที่นับไปแล้ก็นั่นก็คือการที่เราต้องตื่นให้มันตรงโมงอิหริแล้วพยายามที่จะต้องเคลียทุกอย่างให้มันแล้วก่อนสี่โมงเช้าเพราะว่าบางทีเขา้เขาเวียงกันห้าโมงนะเนาะอ่านั้นแล้วการที่ ตื่นเศร้าหรือว่าเข้าเวียกในช่วงกะนั่นก็เป็นอีย่างที่แบบว่าท่าทายแล้วแบบเฮ็ดนี่เหาอเอเนอร์จี้แม่งต้องมาเต็มในช่วงที่แบบช่วงเศร้าฮนเนาะแต่ว่ายับมาเป็นช่วงสิบโมงอย่างจริมันกะคือในในช่วงนี้เมื่อนี้กันนะแงถือว่ามันบบได้หายแฮงหลายเนาะถ้าตื่นสวยแน่ประมาณเจ0นกปโมงอาจจะบมีเวลาในช่วงเศร้านะมีเวลาในการเฮ็ดท่านเฮ็ดนี่ที่น้อยลงแต่ว่ามันก็ยังเป็นข้อดีที่ว่าอได้นอนหลายขึ้นอแต่ถ้าเป็นช่วงช่วงอ ช่วงสามสี่โมงเสียคือมันต้องตื่นนี่หรือมันต้องตื่นแล้วมันพร้อมออกไปเหตเวียกเนาะแต่มันก็ยังมีข้อดีเนาะข้อดีของการที่ต้องตื่นเวียกไปแต่เศร้าประมาณ3ามโมงสี่โมงเนี่ยยังสิเนาะก็คือเวลาที่เราต้องเดินทางไกลๆบางทีการเดินทางเนาะเวลาขับรถเนี่ยก็แล้วแต่เสียมันจะมีรถติดถนนมันคือหนทางมันจะโล่งมันจะมีแต่แบบเฮาคนเดียวเนาะถนนนี่เป็นของเฮาคนเดียวอย่างประมาณนี้มันก็ขับรถได้สะดวกอากาศมันก็ค่อนข้างเย็นยกเว้นมือไหนฝนตก คือเมื่อใดฝนตกนี่เป็นอย่างที่แบบโอ้ลำบากก,ากาัครับแมงเนาะเมื่อใดเมื่อใดฝนตกนี่คือค่อนข้างแบบนอกจากเพ็ให้เฮาตื่นจากบนนอนยากแล้วคือ,อมันเป็นในเรื่องของคือเดินทางไปเป็นั่วโมงแล้วต้องขี่รถถากฝนอย่างนี้เนาะบางทีใส่เกือบคัดมันไปเสียกะบโบได้เตรียมเกือบแตะไปเอาโบได้เตรียมเสื้อผ้าไปเอาว่าขออนุญาตโบได้เตรียมสลิปไปเสียแล้วแล้วฝนตกเบาะเปียก อ่าสลีปเปียกเกือบเปียกอ่าเฮดเวียกยังไงก็ยากไปอีกอแต่ข้อดีของมันก็คือนั่นแหละถนนมันโล่งอากาศมันเย็นเนาะขับรถในช่วงเศร้ามันมันมันบ่มีอย่างวุ่นวายหลายมันเงียบเงียบมันแบบสบายสบายถนนนี้เป็นของกูคนเดียวขับรถแบบลงๆไปแล้วก็การตื่นเศร้าเนาะมันก็มีผลดีหลายๆอย่างเนาะผลดีหลายๆอย่างบางทีมันเฮ็ดให้เฮาแบบอยู่กับความเงียบได้หลายขึ้นเนาะ บรดอยู่กับความวุ่นวายที่แบบเออมีแต่คนมีแต่ปัญหาโน่นนี่นั่นเนาะและ้วการตื่นเศร้ามาอัางเ่นกัออการไปเียกแต่เศร้าๆใช่มันก็ค่อนข้างที่แบบเป็นอย่างที่แบบเป็นช่วงเวลาที่เฮให้เราได้อยู่กับตัวเองหลายขึ้นเนาะได้ใช้ความคิดได้อย่างก็แล้วแต่มีมีเวลาออในการคิดหรือ,อ,อตรายตองถึงอะไรอีอย่างต่าง,างๆหลายๆเนาะส่วนใหญ่แล้วเวลาทีออ่ตื่นแต่เศร้าคือ มักจะคิดถึงช่วงเวลาที่แบบว่าตอนบวชตอนบวชตอนบวชเป็นสมามเนเะนี่ยช่วงเศร้าตื่นขึ้นมาไหว้หพระอาบน้ําอย่างประมาณนี้แล้วไปบินทบาทอย่างกับแบบนั้นในช่วงเวลาสองสามปีที่ผ่านมาเอ้ยประมาณในช่วงเวลาห้าหกปีที่อยู่ในวัดในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาในการตื่นเศร้ากับเป็นจะให้เขามีเวลาได้คิดถึงวนอนอย้อนกลับไปในถึงเรื่อง เก9ๆอย่างนี้มันเกิดขึ้นเลยดีสําหรับตัวเขาเนาะนการทวดีแล้วอาทีนี้มันจะมีอีกกะหนึ่งก็คือเข้าประมาณดึงมงสวยแล้วไปเลิก10โมงกลางคืนกะนี้ก็ค่อนข้างที่จะสําหรับตัวข่อยเนะเาะคิดว่า,าไปเฮดเวียดสาหรับข่อยคิดว่าวันเป็นช่วงเวลาที่ทิวดีบอกอะ ก็ดียากก็เสียยางเสมอเสมอก็คือที่ที่เลเวลไปก็บางอย่างมันมีดีแล้วบางอย่างมันก็มันก็มีข้อด้อยของมันเนาะการที่เขาเข้าพิเศหนึ่งโมงคือค่อยยู่ไกลแบบนี้เนาะขี่วิขี่รถไปเียออกออกจากเฮงานถ้าเข้าพิเหนึ่งโมงออกจากเฮือนก็ประมาณ12บสองโมงหรือบอกกัสิบเอ็ดโมงนสาประมาณนี้โดยประมาณซึ่งช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบตาเวนเนี่ยอยู่ทังหัวของเขาเนาะซึ่ง อ่าคือภาพอบอกบอเป็นช่วงเวลาที่แบบแดดห้อนแหงเนาะเพราะว่าเจ้าชี้ขี่ไปทางไหนเจ้าก็บ o สามารถที่จะลบแดดได้คือมันอยู่กลางกลางเดยอ่าแดดมันอยู่กลางกลางมันบริอยู่ในมุมอ่าหกสิบเจ็ดสิบองศายอย่างไรแต่มันบริอยูมม่มุมเอียงแต่มันคืออยู่มุมกลางเพราะฉะนั้นเวลาที่เจ้าขี่รถไปตั้งแต่บ้านจนพอดองข้างียกเจ้าก็คือจะถึงแดดแบบเต็มแบบเต็มเจ้าจะบ่มีแบบขี้เฟื่อมาดันบงังแหงกันแล้วแต่ ก็คือถือเต็มๆเนาะหนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่งชั่วโมงอย่างกับการขับรถตากแดดจะเป็นช่วงเวลานี่แบบแดดมันอุณหภูมิ้อนที่สุดเนาะบางทีเก้าโมงสิบสี่โมงสิบสนี่แดดยังเป็นแบบแดดอ่อนๆมีชีเฟื่อบางแดดในอย่างต่างๆแต่ช่วงสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยคือแบบ้อนท้อนแหงหน้านี่แบบคือแบบจนแทบสิไหม้แล้วก็รถเต็มทางเนี่ย ควรรถออียงกันแล้วแต่อายห้อนที่มันเกิดจากท่อควนแล้วเขาขับรถไปยุ่งข้างนี่เสียโอ้ยเจ็บหัวเหงเออนั่นแหละเน,นาะอกาเป็นข้อเสียของการที่เบียดในช่วงที่ต้องเข้าในช่วงสวยเนาะเวลาเขาขับรถจากแต่ที่นี้ถามมาช่วงนี้ดีบอกับมีดีมีดีอยู่เนาะก็คือ เขาเลิกเรียกประมาณ10บโมงใประมาณ10 1 1 12เสิเริ่มช่วงนี้ก็เริ่มแบบเริ่มพอนๆละเริ่มรถที่มันอยู่นํำทางก็เริ่มเบิดละนาะอ,อากาศเย็นก็เริ่มมาความเงียบก็เริ่มมีนาะช่วงในช่วงเด็กกะก็ถือว่าเป็นข้อดีนอล้วกอีกอกข้อดีอย่างนึงก็คือการที่เข้าเรียกสวยแน่เช่นเขาเข้าหนึ่งโมงสวย,ยสวยินั่นหมายความว่าเวลาที่เขาเลิกเรียกไป12บสองโมงสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเขาสามารถนอนแล้วก็ใช้เวลาในช่ว เนาะแต่คือแยกนอนจยงไหนก็ได้นอนแบบนอนจนจำสิบสองโมงตื่นมาอาบน้ําแล้วจึงไปเวียบต่อในช่วงหนึ่งโมงก็ยังได้เนาะถือว่าเป็นช่วงะระยะเยเวลาที่ดีสําหรับกาพพรพักผ่อนคือกันเพราะว่าได้นอนหลายชั่วโมงแต่ว่าในช่วงเช้าถ้าต้องตื่นสามหรือต้องตื่นซีนั่นหมายความว่าเจ้าอาจจะต้องนอนตั้งแต่เก้าโมงแรงหรือสิบโมงแรงเนาะคือในตละกะมันมีข้อดีข้อเสียต่างๆกันไปอสาเหตุที่มาเว่า หรือมาส่วนลมในเรื่องของเวลาเมื่อนี้ก็คือนี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าเป็นอย่างคลิปนี่ในช่วงเวลาเจ็ดโมงเนาะเจ็ดโมงเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดโมงเท่าไหร,ร่วะเออมันพอเห็นซช่ไัประมาณนั้นละเจ็ดโมงเจ็ดโมงห้าสิบหก ได้คลิปนี้เนาะได้คลิปนี้มือนี้เขาได้คลิปนี้ได้มาโอมาลมกันมีเวลาซ้านี่ได้มาลมกันตอนนี้จะนาทีละ11นาทีอ่ะเฮาได้เวลา11นาทีในการที่จะมาเฮ็ดคลิปนี้คลิปหนึ่งในมือนี้ก็คือผลดีของการเข้าวิยงส0 0โมงเส้าเพราะว่าก่อนที่จะหอด10 0โมงคือเขายังมีเวลาน้อยหนึ่งในการที่จะเฮ็ดยังกันแล้วแต่1 2 3อ่าไปเติมฝันของเขาไปเฮ็ดยังกันแล้วแต่ไปอนามัยห้องไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับพ่อแม่แป่งยู่ควกินหอย่างแล้วแต่ถือว่าเฮายังมีเวลาอืมอันนี้คือข้อดีีของนน้ และมื้อหน้าถ้าเขาแย่ยกาไปเขาก็พยายามที่จะหาช่วงเวลาบอกว่าจะเป็นสินาทีส ا นาทีอย่างงีแล้วแต่เอาิพยายามาหามาในได้หาเวลาว่างของเขาให้ได้ให้มันมีเวลาในการที่จะเติมฝันของเขานอกเหนือจากการเหตุเรียกประจำเนาะเวลาเขาไปเหตุเวียกประจำในเช้าก็คือเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงคือกุสียไปแบบให้ตัวนั้นอยู่แล้วแทบจะบม่มีเวลาให้เหตุอย่างอื่นเลยนะเพราะฉะนั้น มาลมมื่อนี้กรับเพียงแต่อยากมาทักทายแล้วก็มาโอลมกันในน้อยนึงว่าเป็นอย่างเพจของเขาอาจจะบริมีคอนเทนต์อาจจะบริมีเกมนี่อยู่ห่างไหลเพราะว่าเขาก็เฮ็ดเหียบยกประจำเป็นเวลาเขาเบิดไป10ชั่วโมงกลักวๆเขาเขาชั่วโมงเสียไปอยู่แล้วนะสิบชั่วโมงอาจจะเป็นชั่วโมงที่เลท แล้วส1ชั่วโมงหมายถึงหนึ่งสโมงที่บวกเ,เพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นเวลาในการที่จะเดินทางจากบริเยกมาเฮือนเพราะงั้นแต่ละมื้อเขาอาจจะมีเวลาน้อยเนี่ยแต่เขาก็สิพยายามหาช่วงเวลาที่มันว่างแล้วก็มาเฮ็ดอย่างแบบนี้มาเฮ็ดคลิปแบบนี้มาโอมารวมกับลูกเพจและก็เอฟซีของเขาให้ได้เนาะเพราะว่าเขาก็อยากจะเฮ็ดมันไปเรื่อยๆนะเนาะบพว่าเขาสิอยู่กะใดเวลาใดเขาสิพยายามหาเวลาให้มาเฮ็ดสิ่งนี้สิ่งที่เขามาักมาเปิดคลิป เปิดกล้องลมกับทุกคนแบบนี้เนาะให้ได้บอกว่า ซียูกะไดก็ตามบอกว่าซียูเศร้าอยู่บ่ายอยู่แรงอยู่สวยอยู่กลางคืนสีภายงามหามาให้ได้ให้น้อยที่สุดถึงเจ้าจะบอยากเจอค่อยก็ตามแต่ค่อยก็อยากมาเจอเจ้าแหงอยากมาเจอเอฟซีแหงเพราะว่า YouTube ตอนนี้กับมีรายได้มือละดอนกลัวๆเนาะเดือนหนึ่งเขาก็ได้ประมาณ13บสดอนกับบเบนอย่างอิโอเคอิสไฟเนาะก็ถือว่าเขาได้เห็นในสิ่งที่เขาต้องการจะเหตุแถมยังมีรายได้เข้ามาในเพจของเขากันเนื่งมาจากมีคนเบ่ง มีคนสนับสนุนมีคนติดตามมีคนซับสไคร์เขาเริ่มมาจากศูนย์เขาเริ่มมาจากการที่บมีคนติดตามเลยตอนนี้เขามีผู้ติดตามหนึ่งพันกว่าๆการย้อนมาจากการที่เขาเริ่มเฮ็ดมันแล้วเขาก็เจเฮ็ดมันไปเลอยๆไปเรื่อยๆเ,อยเนาะแสดงการขอบใจสําหรับลูกเพจแล้วก็ขอบใจสําหรับ YouTube s สไคร์เบอร์นะที่กด s u b สไคร์ให้กันเดี๋ยวมื่อหน้าเขาเจอกันใหมเมื่อนี้กรสะีขอตัวลาซัำนี่นเนาะไปก่อนเดี๋ยวเจอกันไหมทุกคนบายๆจะ see you หรือรวยปอนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขน้องเจอกันไหมมือหน้าสำหรับวันนี้ส t a y w i t ขอตัวลาไปก่อน